พูดง่ายๆวันนี้เราเป็นใครคุณน้ำจิ้ม
เราเป็นใครวะ
มัมมี่ห้ามหัวเราะเงินรางวัลวันนี้ หนึ่งหมื่น บาทดูคุณอยากออกคุณพูดเลยไหม แล้วคนชื่อแบบนี้คือใครเนี่ย
เป็นเพื่อนสาวไม่ใช่แฟน ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา สี่โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา สิบโมงเช้าฝากติดตามชมและกด subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีครับพวกเราทิมมี่ไทม์นะฮะวันนี้ดูก็รู้ว่าผมเป็นใครผมคือยูกิโอเกมคนคนอัจฉริยะนั่นเองเอ้า
พี่ครับ มัมมี่เพิ่งแตกลัง
พูดง่ายๆวันนี้เราเป็นใครคุณน้ำจิ้ม
เราเป็นใครวะ
เป็น
เป็นเป็นอียิปต์ฮะเป็นฟาโรห์
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นแฟนเอกภาณุแฟนแฟนแฟนเอกภาณุ
อ๋อไม่ใช่
พี่มี
เป็น
คนคือคีโอพัตรา
อ๋อไม่บอกนี่ดูไม่ออกเลย
ส่วนผมคือฟาโรห์ชื่อไอเทม ชื่อไอเทมงงอะไรก็ฟาโรห์ชื่อไอเทมไงทำไมชื่อมันแปลกตรงไหนอ่ะแต่คนน่ะรู้แล้วว่าเฮ้ยไอเทมหมายความว่าอะไรเขารู้
แล้วผมอะผมชื่ออะไรผมชื่ออะไร
ฮะ
ไอคิม
ไม่ใช่คุณชื่อที่รัก
เอ้ย มาเจ้า มัมมี่วันนี้มัมมี่แซวไม่ได้
ใช่ครับ
มัมมี่ได้
เพราะว่ากติกาของอันแรกรู้ไหมครับมัมมี่ห้ามหัวเราะห้ามพูดกับผมสมมติผมถามไกด์ปุณสบายดีไหมถ้าตอบว่าสบายดีพี่โดนต้องพูดว่า ให้ผมไม่รู้เรื่องคือภาษาเทพนั่นเองถ้าคุณหลุดจากภาษาเทพคุณจะแพ้ทันทีครับเหมือนเดิมเงินรางวัลวันนี้ หนึ่งหมื่น บาท
อุ้ยเหมือนเดิมที่ไหนมากกว่าเดิมไม่ใช่
เอาเหรอจะลดเหลือ ห้าพัน บาทครับ
อ้าว
เพราะว่ามันลดมากกว่าเดิม เงินรางวัลวันนี้ ห้าพัน บาทเท่านั้นโอเค
วันนี้วันนี้มัมมี่เงียบมากเลยอะไม่มีใครพูดอะไรเลยสบายดีไหม
เลยเลย
เอ๊
อ้า แทมอยู่ไหน ได้ตังค์เท่าไหร่ ไอ้เมื่อกี้เขาพูดเขาบอกร้อยเดียว
อะไรร้อยเดียว อะไรเอามาแล้วโอเคพูดง่ายๆถ้าผมเดินเข้าไปถามกับคิโอพัตตาแฟนผมเมื่อไหร่แล้วก็พวกคุณหลุดไม่ใช่ภาษาเทพนะครับคุณเก็ตเอาทันทีดูคุณอยากออกคุณพูดเลยไหม
เฮ้ย
เอ้าเอ้าเอ้าคุณหัวเราะ
ไม่ มันไม่ใช่ภาษาคน
ถ้าอยากไปตัดงานก็ออกนะ โอเค
ปริปุตะ
โอเคครับทุกคนแยกย้ายใช้ชีวิตครับเดี๋ยวคิโอพัตตากับไอเทมจะเดินหาเองนะฮะ
ดูสิโนโนดูสิมันเป็นอะไร อะไร อะไรนะ ผมเป็นโลกอะไร อะไรวะ
งานเลยจัดงานเอาชีวิตจริงอย่านั่งนินทาทำงานเข้าใจไหมตาล
คุณไอเทมคุณดูมัมมี่พยายามเขาเดินมาชั่วโมงนึงยังไม่ถึงนะ เดินมาชั่วโมงนึงยังไม่ถึงเก้าอี้เลย
ผลของการที่ไม่มีคลิปลงบ่อยๆนะฮะ <laughs> ตอนนี้ครับตอนแรกจะมีกิจกรรมสุดท้ายเป็นวิ่งนะฮะแต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนทุกคนฝนตกตลอดเลยนะเฟิร์น
ค่ะ
เราเลยว่าจะให้ตีลังกาแทนดีไหมอะ
เฮ้ยให้เขาเดินให้ร้อนกัน
อาเคียวพัตตาไปทักทายฝั่งนั้นสิ
กินข้าวหรือยัง
Let's go เลย
Let's go เหรอกินข้าวแล้วยัง มันมีร้องเพลง เขาไม่ร้องเสียงนกกรงหัวจุก เฮ้ย ตะกะกระตีกระตีอ่ะโอเคไม่มีใครหลุดเฮ้ยเขาเป็น อ่าไม่ใช่บาร์บี้ <laughs> ตกใจนะ เขาจะร้องไห้โดนโดนบีบตา ทำพบเสร็จยังครับ
ทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วอ่ะ
แล้วทำเสร็จแล้ว
ไม่บอกว่าทำเสร็จแล้วว่ะทำไมหัวงูจังเลย
บริบริบริไปเลยบลู
เฮ้ย
ไม่คุณเป็น
ไม่ใช่คุณไม่ใช่
คุณเป็นอะไรเนี่ย
ไปทำภารกิจกันดีกว่า
เฮ้ยอย่าพึ่งตอนเนี้ยมันมันรอจ้องอยู่คุณนี่ไม่ทนงานเลย
ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตก่อนเหรอ
เออสักแป๊บนึงให้มันเพลินๆก่อนเนี่ยถ่ายเสร็จสี่ทุ่มก็ได้
เหมือนเอเลี่ยนอะ
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
ฮัลโหล แค่เดินบึงบึงบึง สวัสดีค่ะ เหรอคะ ฮัลโหล คุณนาย หมอมี่ไม่พูดเหรอ
ตันหนวกหูปะ พูดสิ พออายุสู่ยูริสบายดีปะ พอไปมีเงินเข้ามาเกี่ยวนี่ก็จริงจังกันจริงเลยพวกเนี้ยสรุปนี่เลิกกับคุณแล้วใช่ไหม
เอ
เขาบอกว่าเลิกเลิกไปแล้วแหละ
อ ก็เลิกไปแล้วก็ยังจะถามอะไรกันอีกเนี่ย
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นคนแปลนะผมถาม
โอเค
อ่าแล้วแล้วเอาเลิกกันแล้วยังถามมันอีกแล้วเอาจริงๆคือสรุปมีคนใหม่มาไกด์อ่ะ
เริ่มคุยกำลังคุยคุยกันอยู่ก็เนี่ยรอดูก่อนพูดอย่างเงี้ยเออ
หมายถึงคนใหม่เหรอ อ๋อคนใหม่ชื่ออะไรคนใหม่ชื่ออะไร
ปลาปลีปลาปลี
นี่ชื่อคนเหรอ
ใช่ ปลาปลีปลาปลี
มันเป็นคนประเทศอะไรปาราปาลีเนี่ยไอ้มันคุยกันรู้เรื่องยังไงวะเนี่ยคนคนกันเนี่ยเออดีนะเอาไปหามก็บ้างดีกว่าสรุปแฟนนี่คุณขี้หึงปะ
เซเดเซดอ
แปลว่าอะไรคุณก็แปลให้คนเข้าใจสิ
อ๋อ ก็ขี้หึงมากครับ
แฟนคุณนี่ชื่อหยกใช่ไหม
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
แปลว่าอะไร
ใช่
โอ้ยอ้าวแล้วคนชื่อแบบนี้คือใครเนี่ย
เป็นเพื่อนสาวไม่ใช่แฟน
มา เอ้ย เฮ้ยมาแปลคนนี้มาแปลคนนี้หน่อย
ไหน
สรุปเลิกกับแฟนนี่เพราะว่าเรามีกิ๊กใช่ป่ะ
ฮะอะไรนะอะไรนะ
อะไรนะเอ้ยมึงพูดภาษาคนเปล่า
อะไรนะ
เอ้ยเอาจริงๆเมื่อกี้สายหลุดพูดหรือเปล่า
เออไม่ไม่ได้เหลือแบบเออ
เอาไม่หลุดอ่ะแปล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 ดิ
เขาบอกว่าอะไรนะไงเมื่อกี้เอาอะไรนะ
อ๋อสรุปนี้คุณเลิกกับแฟนเพราะคุณมีคนอื่นเหรอ
เลิกกับแฟนมีคนอื่น
โอเคคุณนี่มันเจ้าชู้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยโอเคจบที่ประโยคนี้ไปไปเถอะพอแล้วเฮ้ยเนี่ยคนนี้คนนี้ไฮไลท์คุณทับทิมคุณมาแปลเนี่ย
ไม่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 
ที่คุณเนี่ยทิ้งข้าวแผนทุกวันเรื่องจริงใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
อะไรนะเมื่อกี้ไม่ใช่อะไร
โอ้
เท บอกว่านี่เทไปแล้วเทไปแล้วเหลือเท่านี้
คือเทถังขยะใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
อ้าวชิบหายโอเคพอนี้แหละโอเค
ขยับไปแล้ว
คุณคีโอพัตตาเมื่อกี้มีมีแฟนโทรมาหาเขา
เฮ้ยดูดิ
เฮ้ยเขาพูดหรือเปล่า
เฮ้ยฮัลโหลเมื่อกี้ผมได้ยินฮัลโหล
ฮะ
อ่ะคุยคุย
เขาฟ้องเหรอเขาฟ้อง
เฮ้ยเขาบอกเดี๋ยวค่อยคุยกันแป๊บนึง
อ้าว อะไรนะ
เดี๋ยวค่อยคุยกันแป๊บนึง ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เดี๋ยวผมจะตัดสินคุณแพ้ไหมเนี่ยคุณพูดภาษาไทยไหมเนี่ย
เขาบอกโอเคฮะโอเคฮะเมื่อกี้ อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว
ชิบหายแล้ว
ทำไมมันแปลเหมือนภาษาไทยยังวะ
เหมือนเลย
คุณทับทิมผมว่าเราเข้าหมวดที่สองก่อนครับหมวดที่สองดีกว่าที่รักที่รักที่รัก
หมดละเว้ย
ทุกคนครับเกมที่สองที่ผมคิดไว้นะฮะก็คือคนพวกนี้ผมได้กินน้ำเยอะๆเพราะอะไรครับเพราะเขาจะได้ปวดฉี่กันใครที่ออกจากมัมมี่จะต้องถูกแพ้แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเอาแก้วมาดีกว่าครับ
อุ้ยไม่ต้องแก้วทั้งขวดเลย
นี่จะทำไหมครับปวดฉี่แต่ผมได้ยินแป้งปวดฉี่จริงนะฮะก่อนถ่ายนี่ไปเลยกินน้ำกินน้ำครับใครที่ออกจากมัมมี่ปวดฉี่โดนนะฮะรอบนี้พอแบบเห็นว่าบาร์บี้แจกจริงครับรอบนี้แม่งเอาจริงกันเลยนะฮะไอ้พวกเห็นแก่เงินนะฮะตอนนี้
ถ้าใครไปฉี่นะคะหรือว่าอยากถอดชุดนะต้องออกจากเกมนะทุก ก็ฉี่ใส่ขวดสี่หรือเปล่า
อ๋อน้ำอ๋อเขาบอกว่าทำไมไม่เอาน้ำไปให้คนอื่นมั่ง
ภาณุเขาบอกว่าทำไมไม่เอาน้ำไปให้มัมมี่ตัวอื่นบ้าง
เหรอเอาไปดิไปดิเนี่ยเอาแจกเลย
เพิ่มความปวดฉี่ให้มัมมี่ของเรา
หมดแล้วเหรอ
กินน้ำ
อยู่ในโรงงานมัมมี่ต้องมาแบบ drinking เยอะๆ
เฮ้ยมัมมี่พกอะไรมาด้วย ภาณุ
ลาตากผ้ามัมมี่
มัมมี่
ยำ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 จิกะจิกะจิกะจิกยำยำไม่ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเหรอ
มาผมมาแล้วเดี๋ยวผมช่วยเองบอกสิอยากให้ฟาโรห์มาช่วย
ฮ่า
โอเค
Two thousand years later.
ทุกคนครับมันผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ว่าไม่มีใครเข้าห้องน้ำเลยผมเลยครับเตรียมสิ่งที่ทุกคนในตูชอบมากครับคือใบยี่หร่าผมจะไปทาที่ตัวมันฮะ
อุ้ยเหม็นมาก
แล้วสุดท้ายครับใครก็ไม่ไหวต้องออกจากมัมมี่แน่นอนนี่ครับผมเจอพี่โกโก้แล้วเดี๋ยวผมจะทาเขาก่อนอันดับแรกการได้กลิ่นคือทาตรงนี้เลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ
ทุกคนดูดิสีมันมัมมี่เลยอ่ะ
มัมมี่
โอเคไปคนอื่น
คุณไม่ไหวคุณรีบไปถอดเป็นมัมมี่นะนี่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 
แกโอ้โหคนแรกก็สวยอยู่นานสุด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยอมเหรอยอมเหรอ
ถ้าคุณถอดเดี๋ยวมัมมี่คุณแพ้นะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว ไม่ไหว
มามีหน้าแดงมามีหน้าแดง
เฮ้ยมีคนหยอกกับมัมมี่เหรอ
หน้าแดงถอดไปแล้ว
ผู้การ get out ผู้การแพ้ครับ
ร้องไห้ร้องไห้
ผู้การร้องไห้ครับเขาแพ้มายี่ล่ะเฮ้ยทำไมมันมีก๊อฟมันมีก๊อฟอย่างเงี้ยมันมีก๊อฟทำนองเนี่ย โอเค แต่มัมมี่ถุงแป้งยังมีชีวิตอยู่ครับแต่น้ำตาคอแต่น้ำตาคอ ถามก่อนถ้ายอมแพ้คุณไม่ต้องหายอมแพ้เปล่า โอเคเขาสู้อ่ะโอเค
ข้างหน้าหาหมดแล้ว
ยอมแพ้ เอายอมแพ้เกตเอา ออกไปสองคนแล้วถามคนนี้ก่อนคนนี้ไม่ถามหรอกเขานักแสดงเขาเก่งอะไรไม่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  ยอมไหมหรือสู้สู้หรือยอมยอมยอม ไปสามคนโอ้โห
มัมมี่จะอ้วก
เฮ้ย เอาเอาไป เอาไงไม่ไม่คุณบอกได้คุณบอกได้เอาเปล่า เอาเขาสู้ว่ะเขาไม่พูด โอ้ยอะไร ไป
อ้วกจริงเหรอ
โอ้ย สี่คนโอ้โหมันมีแตกพลอย ยอม
ยอมค่ะ
โอ้ห้าคนไป นิดนึงน้องคนมันน้อยแล้วสู้หน่อยดิซ้าย
ไม่ไหวพี่
โอ้ โอ้ แตกยกห้องครับตัดต่อแตกยกห้องคน
อุ้ย มีมัมมี่หนึ่งตัว
เฮ้ย
สองตัวที่ยังสู้อยู่มัมมี่เขามีตัวช่วย
เหลืออยู่สองคนตอนแรกผมคิดว่าจะทนได้โอ้ตาน นะครับมัมมี่แพ้นะฮะต่อไปเข้าหมวดที่สามตอนนี้คือแบบถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งแพ้คือได้เงินเลยนะครับ
ใช่แต่อันนี้เกมนี้จบแล้วเกมนี้จะมีผู้ชนะแค่คนเดียวเท่านั้น
ใช่ผมไม่เชื่อว่าใบยี่หร่าจะสามารถทำลายศัตรูอีกทำได้ขนาดนี้ใช่ไหมตาล ทางเกมสุดท้ายเริ่มเลยครับมัมมี่โก้ไหวไหม โอเคถ้าถามมัมมี่แป้งเขาคงตอบเหมือนกันเพราะเขารู้กลัวแบบพี่โก้บอกไหวครับแพ้เลยนะไม่ต้องแข่งเลยนะชนะเลยโอเคแล้วมาถามอดีตมัมมี่แต่ละตัวก่อนคุณคิดว่ามัมมี่ไหนชนะระหว่างมัมมี่โก้กับมัมมี่แป้งครับ
เฮ้ย
พอแล้ว
ผมว่ามัมมี่มัมมี่แป้ง
ทำไมครับ
คือเวลากระโดดอ่ะผมว่าตัวหนักแล้วเหนื่อยไวคือถ้าวิ่งพี่โก้อาจจะชนะเพราะใช้ความเร็วแต่เนี่ยต้องใช้ความอดทน
แล้วมัมมี่ไก่ไก่คุณเป็นไงบ้างครับ
เราเรียนภาษา
อะไรครับมัมมี่คุณว่าใครชนะครับ
มัมมี่เอ๋อ
คิดว่าใครชนะครับ
คิดว่าน่าจะมัมมี่โก้ครับเพราะว่าคิดว่า
เขาเป็นตุ้ยนุ้ยของจ้ำม่ำไง
เขามีความแข็งแกร่งแล้วก็เคยออกกำลังกายมาก่อนเขาน่าจะรู้ว่าร่างกายเขาควรขยับประมาณไหนถึงจะไปถึงได้
อ่า เดี๋ยวคราวนี้ผมเนี่ยเขาจะไม่หาเหตุผลเพราะอะไรไหมครับผมจะถามทีละคนเลยว่าเพื่อใครเพราะฝนจะตกฮะเดี๋ยวมัมมี่เปียกเชียร์ใครครับ
พี่แป้งครับ
เชียร์ใครครับ
พี่โก้ค่ะ
เชียร์ใครครับ
พี่แป้ง
โอเคพวกคุณเชียร์ใครคุณอยู่หลังเขาครับกติกาง่ายมากครับมัมมี่คนไหน ถึงป้อมยามหน้าหมู่บ้านก่อนคนนั้นชนะแต่ในการครับวิ่งไปทางไหนก็ได้แล้วแต่พวกคุณ
เดี๋ยวคุณต้องบอกก่อนว่าห้ามชุดหลุดด้วย
ถูกต้องแต่คุณจะเลือกเส้นทางไหนก็ได้ใครไปถึงตรงป้อมยามคนนั้นชนะเดี๋ยวผมจะเดินตามไปชี้ว่าผมแก่แล้วนะฮะแต่ว่าผมพาไปดูข้างหลังก่อนนะครับมาดูนี่นี่คือของมัมมี่โกโก้ครับอันนี้ไม่นับสองอันนะครับไม่นับสองอันอันนี้แต่ถ้าขาดหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับถือว่าแพ้ของคุณแป้งนะฮะนี่ครับห้ามขาดแม้แต่เส้นเดียวพร้อมไหมครับ โอเคพร้อมไหมครับ เขาสุดจริงไม่มีใครหลุดนะฮะตอบพร้อมแล้วแพ้ทันทีนะฮะผมนับหนึ่งถึงสาม
ถอดรองเท้ากันแล้วถอดรองเท้ากันแล้ว
ต้องหนึ่งหายใจก่อน
เฮ้ย
หนึ่ง สองสาม go
เฮ้ย
ไปดิไป เฮ้ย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 
มัมมี่โก้
พี่เขาก็ห่างนี้ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเขามาทางเดียวกันเขามาทางเดียวกัน
ดูดิดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหม็นยี่หร่าโอ้ยเหม็นเหม็น
ทุกคนครับอย่างที่เขาพูดจริงถุงแป้งไวมากโอ้โหใครจะถึงป้อมยามก่อนพี่โก้ไล่มาแล้วพี่โก้ไล่มาแล้ว
เฮ้ยไหวเปล่า
พี่โก้ไล่มาแล้วพี่โก้ไล่มาแล้ว
เฮ้ยไหวเปล่า ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า
เร็ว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  อย่าขาดนะครับอย่าขาดนะครับตันที่ว่าตกน้ำตันฮะ
ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ววิ่ง
เฮ้ย หยุดมาตรงนี้เลยหยุดมาตรงนี้เลยหยุดมาตรงนี้เลยนี่มันเป็นเอกฉันท์นะฮะว่ามัมมี่แป้งชนะเพราะมัมมี่โก้ยังอยู่ตรงบันไดอยู่เลยฮะ
แล้วยิ่งแบบยิ่งโดดมาเหนื่อยๆก็ยิ่งหายใจเร็วแล้วก็ยิ่งดม
โอเคคุณคุณพูดได้เลยคุณรู้สึกไงฮะ โอเคเฮ้ยลืมลืมคนมาเช็คให้กับทีมเช็คข้างหลังขาดไหม ไปดูก่อนไปดูก่อน
โอเคไม่ขาดไม่ขาดเพิ่ม
เท่ากับว่าแชมป์ของการเป็นมัมมี่หนึ่งวันคือ ถุงแป้ง รับเงินรางวัล ห้าพัน บาท
มีดีใจใช่ไหม
และที่สำคัญครับผมมีอันนี้มอบให้ครับตอนแรกเป็นบาร์บี้ไก่ทองนะครับเอาไปเลยแต่ตอนแรกอะผมคิดในใจนะคิดว่าพี่โกโก้จะชนะเฮ้ยแต่มันเรื่องจริงว่าพี่โก้แม่งเหนื่อยเดี๋ยวผมค่อยไปสัมภาษณ์ตอนขากลับนะแต่เราสัมภาษณ์แชมป์ก่อนนะคุณหนูแป้งเบาจริงแล้วไวมากนะฮะวิ่งไวจริงนะฮะถ้าอยากพวกเราทำอะไรในยุคไหนก็คอมเมนต์บอกนะครับเจอคลิปหน้าสวัสดีครับผมทิมมี่ทา
ทิมมี่ทาม
ทุกคนครับเรามาถางรองแชมป์หน่อยครับตอนแรกผมในใจผมคิดว่าคุณจะชนะนะฮะเมตาน
ผมบอกแล้วว่าตัวเบาไปได้ไกลกว่า
มันเหนื่อยใช่ไหม
มันเหนื่อยด้วยแล้วก็เขาไปเร็วมากเลยแบบว่าโหไม่กลัวลื่นเลยเหรออะไรเงี้ย
รอบหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูว่าเป็นยุคอะไรฮะรอบนี้รองแชมป์นะฮะโอ้แชมป์บาร์บี้ที่แล้วแพ้นะฮะกับรองแชมป์บาร์บี้
กลิ่นมาแรงไป
บาร์บี้ไม่ชอบของเหม็น
โอเคครับเดี๋ยวรอดูในยุคต่อไปครับ